กรรมการอึ้งชาล็อตออสตินเปิดภาพคุณแม่สวยจนนึกว่าพี่สาว ทำไอจีสะเทือนไปเลยก็ว่าได้เมื่อล่าสุด นางงามขวัญใจมหาชนอย่าง ชาล็อตออสติน ได้ออกมาโพสต์ภาพคู่กับคุณแม่พร้อมบรรยายแคปชั่นว่าโดนแม่บ่นคือผิดบ่นแม่คือถูก แล้วโดนแม่งอนกลับ หลังจากที่โพสต์เผยแพร่ออกไปมีแฟนคลับเข้ามากดไลค์จนตอนนี้เกือบจะทะลุแสนแล้ว แถมยังคอมเมนต์ด้วยว่าไม่เหมือนคุณแม่แต่เหมือนพี่สาว สวยได้แม่ของจริง แต่ดูเหมือนพี่สาวกับน้องสาวมากกว่านะคะ คุณแม่สวยมาก นึกว่าพี่สาวน้องสาวคุณแม่สวยมาโกเงื้อ Mother and daughter are very beautiful. Enjoy and spend every minute with her. สวยทั้งลูกทั้งคุณแม่